สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องธรณ์ธันย์พยากรณ์ที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เขาที่เพื่อนๆกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยนึกหน้าอยู่เนี่ยคิดยังไงกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมปอนก็ขอประชาสัมพันธ์นะ แผ่นเงินแผ่นทองนะ ครอบครัวองค์มหาเทพนะ ครอบครัวใหญ่เลยนะคะ ก็ บูชาชุดละ600นะคะ มี4แผ่นนะคะ ก็คือแผ่นละ150แล้วปอนก็จะแถมสร้อยมือปีเสียไปให้ทุกอย่างเบิกเนตรแล้วนะคะ พร้อมทั้งแผ่นพับการสวดมนต์เนาะแบบสั้นๆ ว่ามีอะไรบ้าง แผ่เมตตาให้ตัวเองบทอโหขออโหสิกรรมอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะ แถมแนบไปให้ด้วยนะคะ รวมส่งแล้วนะคะ
อย่างนั้นพระพิฆเนศ
ส่วนใหญ่อะคนที่บูชาไปเป็นชุดแบบเนี้ย
ก็จะ
ไม่
นำหา
ด้วยความศรัทธาจะเริ่มเห็นผล เรื่อยๆนะคะ จะเริ่มเห็นผลเรื่อยๆ หรือตอนเริ่มแรกขอความรักแต่ความรักอะมันยังอาจจะยังไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นถูกหวยก่อน การเงินดีขึ้นก่อนอย่างเงี้ย แต่เวลาถ้าเกิดว่าโอ๊ยไม่เห็นจะดีเลยอย่างเงี้ยห้ามพูดห้ามพูดนะ เอาจริงๆมันอยู่ที่บางคนไวบางคนช้า ถ้าใครศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมมาเราก็จะรู้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะทำไมอย่างการสวดมนต์บางทีแบบว่า ชวนสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย บางคนสวดแค่ครั้งเดียวหรือไปปฏิบัติธรรมแค่ครั้งเดียว เขามีโชคเลยเขาได้ถูกหวยรางวัลที่1เลยอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันเนาะต่างกรรมต่างวาระกันนะคะ แล้วก็จุดเทียนนะเดี๋ยวปอนจะดูอีกทีว่าจุดวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ทันนะช่วงนี้ปอนอยู่ ปอนไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าไงก็บอกอีกทีนะ จุดเทียนเสริมดวงนะ มงคลล้านนานะ เกี่ยวกับ การเงินโชคลาภความรักความรักเก่าความรักใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แล้วก็ อีกเรื่องคือ คอร์สเรียนไพ่ยิปซีนอกกรอบนะคะ มีคอร์สเล็กแล้วก็คอร์สใหญ่ คอร์สเล็กก็ปอนก็จะ มีกลุ่มปิดให้นะคะ กลุ่มปิดเป็นคลิปให้นะคะ แล้วก็แถมไพ่ไรเดอร์เวทสำหรับเล็กให้1ชุดมูลค่า720นะ
ออกมาตลอด
ส่วนคอร์สใหญ่นะ ก็จะได้เรียนส่วนตัวกับปอนเลยนะคะวิดีโอคอลนะคะ8ครั้งนะเต็มๆนะ แต่หลังไมค์ก็คือเราก็ถามกันได้อยู่แล้วใช่ไหม แบบบางทีเปิดมาปุ๊บปุ๊บก็แบบนี้อ่านว่ายังไงคะอย่างเงี้ย อ่านแบบนี้ถูกไหมคะอย่างเงี้ย อย่างนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ อะไรอีกอะ แถมไพ่ไรเดอร์เวทสำรับใหญ่
ฉัน
โกฟอยทาลอตกันน้ำวิบวับเล่นแสงสวยงามนะคะสวยงามมาก
อยู่ข้างนอก
เนาะกันน้ำด้วยนะคะ กล่องสวยหรูหรานะคะ แล้วก็ แพอะไรนะไพ่อะไรนะ ที่วางปูโต๊ะเนาะที่วางไพ่อะขนาด 75 คูณ 75 กว้าง
เราไม่ได้อะ
กว้างนะคะ กว้างเลย ก็เอามาจะแถมให้ไปด้วยพร้อมทั้งคลิปกลุ่มปิดที่เราซื้อในคอร์สเล็ก 720 นะคะ ก็จะรวมไปให้ได้เลยนะคะ ใจอะ อยากจะให้เรียนคอร์สใหญ่นะ เพราะว่าคอร์สเล็กอะมันต้องมีความ วินัยอะมีวินัยในตัวเองอะเพราะว่าเราอาจจะซื้อคอร์สมาเราก็ทิ้งไปเราไม่ได้ศึกษาอย่างเงี้ย ที่พูดได้คือปอนเป็นแบบนั้น <laughs> ปอนไม่เคยศึกษาเลยนะ ที่ดูดวงได้ทุกวันนี้ก็คือ ดูจากตัวเองแล้วไปปฏิบัติเลยอะ อยากทำแล้วก็ลองไปดูแบบค่าดูดวงบาท2บาทอะไรเงี้ย ตอนแรกๆอะที่ตอนเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็ดัน แม่นอย่างเงี้ยดันถูกอะไรอย่างเงี้ยไง เราก็ไม่ได้แม่นที่สุดแต่อะไรอะ มันก็มีคนทั้งตรงจริตกับเรา ไม่ตรงจริตกับเรานะ เพราะเราจะสายฮิวใจนะ ปอนจะไม่พูดว่าใครจะตายเมื่อไหร่อะไร แต่บางทีมีขึ้นมาความตายขึ้นมาแต่ปอนไม่พูดนะคะ ปอนไม่พูดอย่างเงี้ย เพราะมันไม่ข้องเกี่ยวกับกรรมใครนะคะ ใครจะ hardcore อะไรก็แล้วแต่เขาเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกดวงกลับไปต้องไปร้องไห้น้ำตาแตกเงี้ย ปอนก็เป็นกรรมของปอนเหมือนกันนะ แล้วก็ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เอาด้วยไพ่นิมิตจิติแล้วกัน ว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงตอนนี้ เดี๋ยวขอดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรามา เปิดดูยิปซีอีกทีนะ เปิดดูทาโร่อีกทีนึง อันนี้ขอเปิดด้วยไพ่ออราเคิลก่อนแล้วกัน สถานการณ์ของเพื่อนๆที่มารับชมแรนดอมนี้ เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ความรัก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยบอกข้าพเจ้าด้วยเถิด ผ่านไพ่ สำหรับไพ่นิมิตจิตติ เดี๋ยวนะกัลยาณมิตรมันมี3อ่ะ3เดี๋ยวดูก่อน3อาจจะเป็น3ที่ดีที่เป็นเพื่อน เพราะมันเป็นไพ่กัลยาณมิตรนะคะ คือความสัมพันธ์ความรักอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหม อาจจะเป็น
ก็รอแต่
ถ้าอยู่ด้วยกันก็อยู่กันแบบเพื่อนเงี้ย อยู่ด้วยกันฉันเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ้าวมีเคราะห์ดวงตกแสดงว่า
หมอน มีสีนั้น
มีปัญหากัน นะ มีปัญหากัน เดี๋ยวก่อนดูนะ ปอนจะไม่โยงอะไรทั้งนั้นนะ ปอนจะพูดตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวนะมีการนำเสนอ เดี๋ยวปอนขอดูก่อนไพ่ออราเคิล ดวงตกเดี๋ยวนำเสนอ โอ้ ท่านที่มาดูเนี่ยจะต้องมี ปู่เวสสุวรรณแน่เลย อาจจะเคยไปขอพรท้าวเวสสุวรรณมา หรืออาจจะ
ร้อยไป
บูชาท่านเลย เป็นแหวนก็ได้ เป็นรูปก็ได้
เอาเขา
รูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีนะในบางท่านเนาะ แต่ส่วนใหญ่คิดว่าที่มาชมแรนดอมเนี้ยต้องมี ไม่เคยไปขอพรก็ต้องมีองค์ท่านน่ะ โอ้ สายพญานาคด้วย นะ คุณอยู่ด้วยกันแล้วนะ อาจจะเป็น คู่กันได้นะคะ อาจจะเป็นคู่กันนะคะ
รอแป๊บหนึ่ง
เป็นคู่กัน แล้วยังไงต่อ มีการแข่งขันตรงกัลยาณมิตร แสดงว่าเขาไปมีมือที่สามใช่ไหม เนี่ย มันมีการแข่งขันตรงกัลยาณมิตรเลยนะ แล้วก็มันประกอบกับดวงตกมีเคราะห์ เลิกกันหรือยังเอ่ย ถ้าในแรนดอมเนี้ยส่วนใหญ่ก็เลิกกันแล้วนะ อันนี้ขนาดเปิดด้วย ลองเปลี่ยนใหม่เปิดด้วย Oracle ดูซิอะไรเงี้ย เปลี่ยนแหวกแนวนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบ เข้าทางนี้เนาะ นี่ไงซวยซ้ำซวยซากเห็นไหม โอ้ เอาง่ายๆ ตอนคุณอยู่เขาคุณรู้สึกว่าซวยมากเลยอะ มีแต่เรื่องแบบไม่โอเคอะ
เห็นได้ไหม
นะ เนี่ยมัน
ไม่ได้
มีเคราะห์กับซวยซ้ำซวยซากอะมันตรงกันเลย แสดงว่าเขากับคุณเนี่ยตอนอยู่ด้วยกันมันไม่โอเค เขาเอาดึงคนอื่นเข้ามา บางทีก็ เจ้าชู้หลายรอบแล้ว บอกว่าจะไม่มีก็ดึงมาอีก บอกว่าจะไม่มีก็ดึงมาอีกอย่างเงี้ย
ทำไมเขามีเลือด
เดี๋ยวนะ แสดงว่าอีนำเสนอเนี่ย ถ้าเขาไม่
ทำไมเขามีเลือด
ยังเสนอหน้ามาหรือว่ายังไง อ๋อ โอเค ตอนนี้คุณอาจจะ
อยากดูอันนี้ให้จบอ่ะ
เชื่อมั่นในตัวเองแล้วว่าไม่มีเขาก็ได้นะ เพราะว่าอะไรมันมีการนำเสนอตรงกับพรสวรรค์ คุณอาจจะมีพรสวรรค์อะไรของคุณ การงานคุณดี คุณเด่นมาก คุณใช้พรสวรรค์ในการทำงานของคุณบางคนนะ อาจจะคิดว่าตัวเองอยู่เขากับเขาจนแบบ ทำให้คิดว่าคุณไม่มีความสามารถอะไรเลยนะ เนี่ยมันขึ้นตรงท้าวเวสสุวรรณขึ้น แล้วก็ต่อด้วย
แล้วพ่อแม่ของเขาไปไหนอ่ะ
การพักผ่อนหย่อนใจ มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้คุณสบายขึ้นแล้วอะ จิตใจว่างเปล่า รู้สึกผ่อนคลายที่แบบ ถ้าอยู่กับเขามีแต่เรื่องไม่ดีหรือเปล่า เรื่องให้เครียดไหม แต่พอได้ มาอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันดีตอนนี้นะ ทุกวันนี้ดี เนี่ยเพราะว่าคุณพิจารณารอบคอบแล้วไพ่นาคีนาคา บางทีคุณก็พอรู้ว่าเอ๊ะ ฉันกับเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นคู่กันแต่ก็คู่อะไรอีกนะเพราะว่า ก็ต้องมาดูนะคู่อะไรอีก พิจารณาดูแล้วอะ ว่า มันจะใช่เหรอยิ่งคุณแบบว่าศึกษาเล่าเรียน
น้ำท่วมเหรอ
นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคู่กันแต่อย่างว่าหลายภพหลายชาติเราไม่ได้มีคู่แค่คนเดียวใช่ไหมการจะเป็นผัวเมียกันนะมันไม่ได้มีแค่ฉันและเธอนะอะไรเงี้ย บางคนแบบพูดปลอบตัวเองเอ้ยไม่ใช่คู่กันนู่นนี่นั่น
แล้วคน อยู่บ้านอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
มันบางคนนะดวงไม่ได้คู่กันเลยนะแต่มาอยู่ด้วยกันดีมากอยู่กันจนแก่อยู่กันจนตายเราก็มาสร้างคู่กันใหม่ได้บางคนบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่ก็รู้สึกใจแป้วเรามันไม่ใช่เนาะ เนื้อคู่มีไหมมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าอย่างที่พระท่านจะสอน ถ้าจะขอคู่อย่าไปขอแบบ ไม่งั้นจะดึงอาจจะดึงคู่กรรมมาก็ได้เจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ย ที่มาอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขให้ขอ แบบว่าอะไรนะ เป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกอะไรเงี้ย เราจะอยู่กันได้ยาวนานประมาณนี้มันจะเกื้อกูลกันนะถ้า ในอดีตเคยมีความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ แล้ว เนี่ย ไพ่เนี่ยการศึกษาธรรม หลายท่านเข้าทางธรรมแล้วนะคะ เข้าทางธรรมสวดมนต์ภาวนา นะ มีการสวดมนต์ภาวนามีการไปปฏิบัติธรรมมีการไปบวช นะหลายท่านเลย ค่อนข้างจะเชื่อทางนี้นะเมื่อก่อนคุณกักขังตัวเองไว้ รู้สึกเนี่ยมันตรงกับมีเคราะห์ดวงตกแล้วก็ซวยซ้ำซวยซากเนี่ยไพ่กักขังวิญญาณอะ เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง มันทำไม่ให้เกิด ไม่ใช่เดี๋ยวนะมันจึงทำให้พรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ย มันไม่ได้อะ ไม่ได้แสดงออกมานะคะตอนนี้คุณเลย นำเสนอคุณกล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็ทำได้ดีเพราะต่อด้วยท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไพ่นาคีนาคา ท้าวเวสสุวรรณก็ยังไงคะเงินทองแน่นอน นะท่านยิ่งท่านดูแลเราอยู่เนี่ย คือคุณมีเงินมีทองแน่นอนแต่คุณต้องประพฤติตัวให้ดีนะ ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นยักษ์นะคะ ถ้าคุณทำตัวดีอ่ะ โอ้โหหนุนสูงมากแต่ถ้าคุณทำตัว ผิดศีลผิดธรรมอ่ะท่านเหยียบเลยนะพอๆกับ แต่ถ้าจะแรงมากเลยก็คือถ้าพ่อพระราหูนะ เหยียบทันทีเลยนะเหยียบจมดินเลยนะไม่เมตตานะถ้าทำตัวผิดศีลผิดธรรมอ่ะ นั่นแหละ นี่ไงคุณมองการไกลแล้วโอ้มองการไกลตรงพรสวรรค์และการนำเสนอตอนนี้ถ้าคุณมีอะไรคุณนำเสนอตัวเองไปเลยนะว่าคุณเก่งอะไรบ้างคุณขายอะไรคุณต้องกล้านำเสนอ คุณรู้สึกคุณมีพรสวรรค์ตรงนี้คุณกล้างัดออกมาทำเลย แล้วอนาคตการไกลคุณอะจากที่เห็นไหมเด็กที่ไม่มีอะไรเนี่ยแต่อนาคตคุณจะได้ใส่ชุดดีๆนะคะ โอ้โห
แค่เมาเฉยๆ
ปรบมือให้เลยกิ้งกิ้งเลย โชคลาภ ตรงพ่อท้าวเวสสุวรรณเลย นะคะ ตรงพักผ่อนหย่อนใจด้วย ถ้าคุณมี energy ที่เป็นพลังงานบวก มี energy ที่เป็นพลังงานบวกนะ แล้วก็ มี เหมือนไปช่วงนี้ไปมันเป็นไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอะไรไหมนะดูสิไพ่พักผ่อนหย่อนใจขึ้นใช่ไหมตรงกับโชคลาภคุณการไปเที่ยวของคุณอาจจะถูกหวยนะถ้าคุณมีพลังงานบวกนะไม่เครียดนะ คุณอาจจะถูกหวยได้นะหรือได้เงินได้ทรัพย์จากตรงไหนที่ไม่คิดว่าจะได้หรืออาจจะเป็นการงานก็ได้เนาะเพราะมันต่อจากพรสวรรค์ แล้วตรงกับท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวเวสสุวรรณอาจจะประทานพรบางคนไปขอพรขอช่วยให้ถูกหวยกับท้าวเวสได้นะ หรือให้ได้เงินก้อนนี้อะไรอย่างเงี้ยจากท้าวเวสได้นะเนี่ยแล้วคุณจะได้ แต่ตอนเนี้ยตรงนาคีนาคาที่เป็นคู่กันเนี่ย ความครอบงำเนี่ยผีอำเนี่ย คุณยังมีความอึดอัดอะไรในเรื่องชีวิตคู่กับคนคนนี้อยู่หรือไม่ นะ ให้ทิ้ง ให้พิจารณาแล้วก็ให้ทิ้งตรงนี้ไปซะนะวันๆอย่างนี้ไปซะ เนาะไพ่ผีอำตอนคืนคุณนอนอึดอัดไหม รู้สึกนอนอึดอัดไหมนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องแผ่บุญภาวนาหน่อยเนาะเพราะว่า กรวดน้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าอาจจะมีดวงจิตดวงวิญญาณที่อยากจะมาขอ พรคุณหรือเปล่า แล้วตรง ขึ้นตรงกับไพ่นาคีนาคาที่ เด่นมากในการที่ว่าคุณยังคิดถึงเรื่องชีวิตคู่ที่
เดี๋ยวก่อนจะเสียอารมณ์ให้เขา
ซวยซ้ำซวยซากไปอยู่นะคะ เดี๋ยวนะเนี่ยผลักไสไล่ส่งคุณกับเขาเลิกกันแล้ว เขาทิ้งคุณไปผลักไสคุณไปไปมีคนอื่นแล้วเพราะมันตรงกับการแข่งขันแล้วก็กัลยาณมิตรที่มันมี3คน นะคะ เดี๋ยวสวดมนต์จ้าจิ้งจก นี่ไงท้าวเวสสุวรรณประทานพรเนี่ย ตรงซวยซ้ำซวยซาก ไอสิ่งที่คุณเจอแย่ๆมันไม่ได้แย่ที่สุดนะบอกเลยว่ามีท้าวเวสสุวรรณคอยคุ้มครองดูแลอยู่เสมอ มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ
อยากไปเที่ยวแบบนี้บ้าง
นะที่คอยดูแลคุณอยู่เสมอคุณไม่ตกจริงๆเอาจริงคุณดวงคุณมีเงินนะเนี่ย มีเงินในระดับของคุณนะที่มันจะไม่เดือดร้อนนะเมตตาอารีคุณอาจจะมีลูกสาวก็ได้แล้วก็หรือนะเห็นไหมมีลูกตัวน้อยอยู่แล้วก็อาจจะมีน้องหมานะคุณเป็นคนเมตตาอารีรักสัตว์นะรักน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รักเด็กอะไรอย่างงี้ก็ได้เวลา คุณพูดอะไรเด็กก็จะชอบติดคุณอย่างงี้ก็มีนะเพราะว่าเหมือน energy คุณเป็นพลังงานบวกแล้วก็คำพูดของคุณเนี่ยมันทำให้เด็กๆติดน้องหมาน้องแมวติดอย่างเงี้ย คือมันมีพลังงานเย็นอะที่เป็นออร่า ประกายมาให้แบบรู้สึกว่าคนนี้ต้องใจดีแน่เลยประมาณเนี้ย เนี่ยคุณด้วยความที่คุณมีเมตตาอารีเมตตาจิตเนี่ย
น้องเป็นอะไรอะ
ซึ่งบางทีเวลาคุณ
จะมองเลย
ไม่รู้สึกไม่โอเคกับชีวิตเนี่ย ยังไงคะคุณก็เก็บซ่อนมันไว้อย่างเงี้ย เนาะเพราะคุณคืออาจจะเป็นคนที่ ต้องคอยช่วยเหลือพึ่งพาผู้อื่นนะ เป็นตัวหลักเป็นผู้นำในชีวิตครอบครัวแล้วก็คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือพึ่งพาจากพ่อท้าวเวสสุวรรณจากองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคราชได้นะได้เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่เสมอ แต่ขอให้ทำอะไรก็ตอนนี้ก็อาจจะขยันหมั่นเพียรหน่อยนะ อยากจะศึกษาตำราอะไรจะไปสอบแข่งขันหรือจะไป ศึกษาทำอะไรก็อาจจะต้อง ขยันหน่อยนะหรือการ ขายของอะไรรับรองคุณมีความโชคดีมีชัยแน่ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเนาะ ผู้ใหญ่ในที่นี้ อาจจะเป็นได้ทั้งมนุษย์และเลยนะ
ไปกินน้ำก่อน
และภพภูมินะอย่างเช่นเทวดานะคะเทวดาที่แน่ๆก็ต้องมีพ่อท้าวเวสสุวรรณและ องค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคราชแน่นอนเมื่อคุณ ตั้งใจโดยเฉพาะคนที่เข้าทางธรรมนะหรือตั้งใจที่จะศึกษาธรรมนะคะคุณได้รับ โอกาสนั้นแน่ๆที่คุณจะเฮงเฮงรวยๆมีลาภลอย สิ่งที่คิดว่าไม่ได้มันจะได้ประมาณนี้ นะในการขอพรอะไรต่างๆขอดูไพ่ยิปซีหน่อย สิ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไร เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณนะคะ นี่ไงเป็นการปิดลับเป็นการบล็อกกันนะ หรืออยู่ในเขาอยู่ในสถานการณ์ที่จับปลาสองมืออยู่ นะ ไม่แบบจับปลาสองมือโลเลนะ แล้วก็ยังไงอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชอบทำตัวเหมือนมีตัวเลือกทางเลือก นะ ชอบหาดึงคนนั้นคนนี้มาเป็นผลประโยชน์ ใครได้ผลประโยชน์ที่สุดก็จะเป็นนางบวก แดงตรงเนี้ย ที่จะเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ ที่จะให้ออกหน้า นะ ในบางคนที่หลายๆคนหรือแบบ เป็นคนที่ไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอะค่ะ เป็นเด็กกว่าคุณได้ นะ หรือคุณ หรือการมันเป็นการที่ ความจริงอะก็อยากจะ มีคุณอยู่นะ ยังอยากจะมีคุณอยู่ มันก็สลับพลังงานกันได้นะ คุณอาจจะเด็กกว่า หรือเขาอาจจะเด็กกว่าก็ได้เนาะ แล้วไงต่อ เด็ก <laughs> เด็กและเด็กอาจจะมีลูกกันนะ คนสองคนได้นะ อาจจะมีลูกกันคนสองคนได้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวปองขอดูกัน แต่ตอนเนี้ย ถ้าคุณจะซื้อหวยนะ มันตรงกับไพ่ Oracle โชคลาภอ่ะ อาจจะซื้อกับเด็กผู้ชาย หรือไม่ก็ให้ลูกหยิบให้ไหม ลองถามลูกดูไหม ที่เด็กๆเป็นเด็กๆอ่ะ เผื่อจะได้นะ เผื่อจะได้ตังค์นะ อาจจะมีโชคลาภมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณด้วยนะคะ แล้วเขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์มากๆเลยตอนเนี้ย โห สวยงามนะ สวยงามมากตอนนี้ มีความก้าวหน้าในด้านการงาน มีไฟในไฟลุกเวอร์นะ ในการทำงานนะ แล้วก็ความออร่า ความเสน่ห์นะ พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ การงานดีมากเลยตอนเนี้ย จะได้เลื่อนขั้น ถ้าใครทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะ เหมือนแบบว่า ใครจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงคุณอะ ในการทำงานอะต้องคิดถึงคุณให้ ต้องมีคุณนะ งานนี้ไม่มีคุณไม่ได้ประมาณเนี้ย นี่ไง เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ move on นะ ที่แบบยังไปมองสิ่งที่ล้มแล้ว แต่อย่าลืมนะ ถ้วยที่ตั้งอยู่ก็ยังมีนะ บางคนก็มีคนเข้ามาแต่ยังไม่ได้เปิดใจนะ แต่มันก็ต้องเลือกอีกทีเนาะ ใครจะไปแบบ อันนี้เวอร์ใช่ไหม เนี่ยคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันแล้วนะ คุณกับเขาเป็นครอบครัวกันแล้ว คุณเขามองดูคุณว่าคุณดูแลครอบครัวได้ดีมากๆเลยนะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเลยนะตอนเนี้ย เป็นคนที่สมบูรณ์แบบมาก แล้วมีโปรเจกต์ทำอะไรหลายๆอย่างเลยตอนนี้ หรือคุณ หาทำงานอะไรให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองได้หลายอย่างอะ ทำนั่นทำนี่เยอะแยะเลยนะอะไรเงี้ย
อีกแล้ว
มันมีการที่อยากจะมาพูดมาคุยกับคุณ นะ แต่มันเป็นสถานการณ์ที่เขาก็ยังไม่ได้เลิกกับฝั่งนั้นนะ ยังไม่ได้เลิกกับ เดี๋ยวปอนขอดูหน่อย จบกันไปแล้ว แล้วจบกันแบบ แค้นเคืองด้วย คุณน่าจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะ เพราะไพ่เดทขึ้น นะ เขามอง แต่จะมากหรือน้อยก็คือ ก็มันก็แล้วแต่นิสัยของแต่ละคนเนาะ ที่เขามองมาเนี่ย กลัวมากนะคะ กลัวมากเลย นี่ไง แล้วคุณตัดไม่เอาแน่นอนฉับนะจ๊ะเนี่ย มองว่า โอ้โห ถ้าไปนี้โดนคุณเล่นแน่นะคะ เนี่ย โดนคุณเล่นแน่นะ Queen of Swords เป็นผู้หญิงที่มั่นใจ โอ้โห โคตรเลิศอะ Queen of Swords กับ Queen of Wands ขึ้นเลย ขึ้นตรงกันเป๊ะ คุณหน้าที่การงานดี นิสัยเด็ดเดี่ยวขึ้นนะ มีความเด็ดเดี่ยวมั่นคงขึ้นเลยอะ ยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะ คุณยิ่งเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจมากขึ้นนะ เพราะคุณผ่านประสบการณ์เนี่ย ความซวยซ้ำซวยซาก มีเคราะห์ดวงตกอะไรมาแล้ว อย่างที่อ่านในตอนแรกอะ ตอนนี้มันทำให้คุณคิดอะไรคือแบบตัดสินใจดีแล้วประมาณเนี้ย คิดจะทำโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี่มันเป็น7ถ้วยนะ อย่างเดียวเลยเนี่ย 2เหรียญแล้วก็2ดาบนะ ตรงกันเลย การจับปลาสองมือ การคิดอยากโยกไปนั่นโยกไปนี่นะคะ มันเกิดขึ้นนะ แล้วต้องบอกว่าคุณมีการหมุนเงิน ได้ดี แต่เขาหมุนเงิน การหมุนเงินของเขาค่อนข้างจะแย่หน่อยนะคะ Nine of Cups เนี่ย มันมีการที่ ถ้าเกิดว่า คุณมีลูกด้วยกันนะ ลูกนี่ ลูกดีนะ เพราะมันต่อด้วย เด็กถ้วย มี เด็กถ้วยกับไนท์ถ้วยนะคะ ไนท์ถ้วยก็ เหมือนไพ่ของอภิชาตบุตรอะ ได้ลูกดีนะ ลูกคุณจะดีมากเลยนะ แล้วปอนคิดว่า คุณน่ะ ทำอะไรก็อาจจะทั้งเพื่อลูกแล้วเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวก็ได้ ตัวคุณก็ได้อาจจะเป็นแบบอภิชาตบุตรอะไรเงี้ย เป็นคนที่มีความกตัญญูสูงเหมือนกัน แล้วไพ่มันตรงกับ10ถ้วยครอบครัว คิดทำอะไรให้ครอบครัวแบบสบายสุดอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ย The World The World นะ The World เดี๋ยวปิดก่อน โอ้นะคะ คุณอาจจะทำงานติดต่อกับต่างประเทศ ทำงานผ่านทางโซเชียลออนไลน์ได้นะ แต่ปอนเชื่อว่าหลายคน อาจจะอยู่ต่างประเทศ แล้วทำงานอะไรที่ เกี่ยวกับต่างประเทศอะตอนแรกนะที่ปอนเปิดดูตัวเองอะมันมีไพ่ The World ถ้าเรื่องการงาน ปอนก็คิดว่า เอ๊ะ ฉันจะไปทำอะไร จะไปทำอะไรต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่มีความคิดเลย ยิ่งมีลูกอะไรเงี้ย แต่พอตอนนี้รู้ละอะไรก็คือการเป็นแม่หมอไง ที่ได้ติดต่อกับพี่ๆเพื่อนๆที่ต่างประเทศ น้องๆที่ต่างประเทศนะ ที่มาเป็นลูกดวง เนี่ยแหละก็คือการติดต่อสัมพันธ์ ระหว่างประเทศใช่ไหมคะ ก็เลยบางอ้อถึงบางอ้อว่า อ๋อ โอเค ไพ่ The World ที่ฉันดูตัวเองในตอนนั้นน่ะ คือต่างประเทศจริงๆ <laughs> ที่ฉันแบบว่า โอ๊ย ฉันดูอะไรของฉันเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย <laughs> The Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune กาลเวลาเปลี่ยนไปจากที่คุณเป็นคนที่ดวงตกซวยซ้ำซวยซาก คุณเปลี่ยน energy ตัวเองตอนเนี้ยปุ๊บ เป็นตั้งแต่เลิกกันไปกับเขานะ จากร้ายกลายเป็นดีแล้วนะตอนเนี้ย ที่เขามองว่า อุ้ยชีวิตคุณเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ จากที่แบบเป็นเด็กเหรียญเด็กถ้วยอะกลายเป็นราชินีแล้วตอนเนี้ย เนี่ย แล้วคุณดูแบบพอคุณเปลี่ยนตัวเองนะ เหมือนคุณจะดูเจ้าชู้ด้วยคุณ friendly อะแล้วยิ่งคุณเป็นคนที่พูดจาดี friendly ด้วยนะ คุณเลยดูตรงกับ Queen of Wands คุณเลยดูแบบโอ้โห เจ้าเสน่ห์มากเลย ตรงกับเก้าถ้วยอีก นะ คุณเจ้าเสน่ห์มากๆเลยที่เขาดูเนี้ย ดูคุณเจ้าชู้ประมาณเนี้ย King of Cups เนี่ย มันบางคนก็อาจจะได้ ติด อาจจะเจอใครที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ อาจจะเป็นพ่อม่ายอย่างเงี้ย พ่อม่าย มาจีบไหม มีไหม หรือคุณ เลิกกับคนที่เป็นชาวต่างชาติไป คนเก่าของคุณน่ะ อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้นะ หรือถ้าใครเข้ามาในตอนเนี้ย อาจจะดูมีฐานะนะ จมูกจะโด่ง ผิวจะขาว แล้วก็ แต่ต้องบอกว่ายังไม่ต้องตัดสินใจนะ เพราะดูแล้วเนี่ย เขาอาจจะเพิ่งเลิกกันมา หรือเป็นช่วงกำลังลังเลว่าฉันจะคบคนเก่าหรือคนใหม่ดี ซึ่งมันไม่โอเค ยิ่งถ้าใครเพิ่งเลิกกับแฟนมาใหม่ๆ ไม่สมควรที่จะไปคบกับเขาเลยนะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นตัวแทนใครนะคะ Eight of Wands Eight of Wands เนี่ย หนึ่งไม้คุณ มีงานมีโปรเจกต์อะไรมากมาย แล้วมีคนอยากจะมา เริ่ม มาคบกับคุณนะเอาง่ายๆนะ อยากจะมาดีลกับคุณมาก เนาะ ตอนนี้ คุณไม่ค่อยสนใจใคร คุณเดินหน้า คุณเดินหน้าอย่างเดียว เพราะบางคนก็อาจจะยังมีหนี้อยู่ มีหนี้สิน ก็มันก็ยังเป็นเงินที่หมุน แต่ ไม่ได้คล่องตัวขนาด ก็คืออยู่ดีเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้คล่องตัวถึงขนาดที่ เอาง่ายๆบางคนก็เขาสร้างหนี้ให้คุณอะ เดี๋ยวนะ สร้างหนี้ให้คุณหรือ ใครเขายังติดเงินคุณอยู่ <laughs> เขายังติดเงินคุณอยู่ก็ได้นะ นั่นแหละ ตอนนี้ปอนเชื่อว่า คุณมีเงินมากกว่าเขานะคะ คุณมีเงินมากกว่าเขา บางคนก็เขาอาจจะเห็นแล้วอยากจะมายืมตังค์คุณด้วยซ้ำเนี่ย โอ้โห เมื่อก่อนเขาทำให้คุณเจ็บมาก แต่ตอนนี้การเวลามันเปลี่ยน เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นซึมเศร้าด้วยซ้ำนะ การเวลาเปลี่ยนเนี่ย ตรงเดทด้วย ความเจ้าคิดเจ้าแค้นของคุณเนี่ย ความที่จบกันไปแล้วเนี่ย จากที่คุณเจ็บนะ กลายเป็น เขาเจ็บมากเลยตอนนี้เจ็บหนัก นะ ตอนนี้อาจจะเจ็บขา ต้องได้ถือไม้ อะไรอะ เดินกระเพกกระเพกอะ ต้องได้ถือไม้ค้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ใส่เฟือกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีคนดูแล อาจจะเจ็บป่วยอะ แล้วนึกถึงวันเวลาที่คุณคอยดูแล แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีใครดูแลเขาขนาดนั้น แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุสูงมากนะทางฝั่งเขาอะ เรื่องอุบัติเหตุสูงมาก เขาอาจจะคนเดี๋ยวนะ ตัว ท้วมๆได้นะ ท้วมๆ แต่มันก็อันนี้ว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้เนาะ ลักษณะเนาะ ลักษณะ The Strength โอ้โห คุณแบบ เป็นผู้นำเด็ดเดี่ยว นะ นำ เป็นผู้นำคนอื่นได้เลยอะ ตอนนี้คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ถึงแม้จะมีวนๆที่คิดถึงมาก แต่ ไอ้ที่ Infinity วนๆเนี่ย คือความสามารถของคุณด้วยเช่นกันนะ เห็นไหม ใครปฏิบัติธรรมโอเค